พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากลฉบับสัชฌายะ วันนี้เวลา 16:21 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในพิธีสมโภชพระไตรปิฎกสากลฉบับสัชฌายะซึ่งมูลนิธิพระไตรปิฎกร่วมกับศาลฎีกาจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยทั้งสองพระองค์มีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในการอนุรักษ์และจัดพิมพ์พระไตรปิฎกซึ่งพระไตรปิฎกสากลฉบับสัชฌายะหรือ The Phonetic Edition นี้จัดพิมพ์ขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกตรงตามกฎไวยากรณ์กัจจายนะในการอ่านออกเสียงปาลิอันเป็นการทำรงไว้ซึ่งความถูกต้องของพระธรรมคำสอนในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยได้สร้างโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์การตัดพยางค์เพื่ออ่านเสียงปาลิในภิกขุปาติโมกข์ปาลิฉบับสัชฌายะซึ่งเรียงพิมพ์ด้วยสัทธอักขระปาลิได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกอีกด้วยในการนี้ได้ถวายภิกขุปาติโมกข์ปาลิซึ่งจัดพิมพ์ด้วยสัทธอักขระปาลิแด่คณะสงฆ์เถรวาทนานาชาติทั่วโลกประธานภิกขุปาติโมกข์ปาลิฉบับสัชฌายะปฐมฤกษ์ซึ่งเป็นพระวินัยปิฎกที่เป็นหลักการทางกฎหมายสูงสุดของสงฆ์แก่ศาลฎีกาศาลรัฐธรรมนูญและศาลปกครองสูงสุดและประธานชุดอักขระชาติพันธุ์ไทยในภาษาตระกูลไทยรวม9ชุดอักขระแก่องค์กรเอกชนที่สำคัญ9องค์กรเพื่อเผยแผ่ต่อไป